สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็ มาหาจับวิวให้เพื่อนๆชมนะคะ ทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะเดิน ไปจับวิวข้างบ้านป้านุชให้ชมนะคะ เนี่ยข้างบ้านป้านุชนะคะ ข้างบ้านป้านุชแต่ป้านุชต้องเดินข้ามถนนนะคะทุกคน เออ เดี๋ยวเดินข้ามถนนก่อนนะคะเพื่อนๆ ข้ามถนนแล้วนะคะทุกคน <laughs> พอฝั่งตรงนี้แล้วเนาะ เดินจำเอาจำเอาเลย
Ska vi här?
ฮะ ทำ ข้าม ข้ามถนนรถเยอะนะคะทุกคน รถเยอะมาก ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะคะทุกคนจ๋า สวนสัตว์เนาะ แหล่งท่องเที่ยว แต่คนยังทยอยมานะคะทุกคน แต่ยังไม่เยอะเนาะ เนี่ย เดี๋ยวสักวันหนึ่งป้านุชจะไปจองบัตรนะคะทุกคน อ่า ซื้อบัตรเป็นปีนะคะทุกคนจ๋า จะเข้าไปทำคลิปเนาะ ให้เพื่อนๆดูชมนะคะ อ่า อากาศดีมาก ป้านุชทำคลิปสั้นๆก่อนนะคะทุกคน ยังไงก็กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย